สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Fish นะครับ วันนี้ก็จะมาตกปลาชิวๆกับเพื่อนนะครับ ปลาไปตกปลาปลา
เฮ้ยน้ำมาน้ำมาน้ำมา
โอเค เราก็ตามแบงค์ไปเลย หามูไปเลยครับ ว่าหันไปตกหน้าเกาะนะ กำลังเก็บเงินในฮอดหมื่น กำลังเก็บเงินให้ถึงหมื่นไปซื้อเบ็ดใหม่นะครับ เราก็ใช้เบ็ดฟรีอยู่ตอนนี้ เนี่ยมึงนี่วะ
ใช่แล้ว
ผู้ใดเนี่ยผู้ใดลงไปตกอยู่ทางล่าง
บอทบอท
อ๋อ ได้เล่า
มามามา
คือลงทุนแท้ลงไปตกทางล่างอะ
เราเป็นผู้คุมใน
เราลงไปตกแบบเราได้บ่วะ
เราเป็นเจ้าของสระไว้
โอ้หัวโลนๆน่ะ
แม่น บ่หัวล้านหัวล้านบ่แม่นโลด
หัวล้าน
หัวล้านก็ยังพ่อใหญ่กำนันอยู่พ่อใหญ่โลนนี่
แสดงว่าเราบ่ดีเด้นี่เราบ่ดีเจ้าของสาบ่ดีเด้นี่
เจอปลาคู่อริว่ะ
โอ้บ่เคยได้มันจักเที่ยว่ะบักนี้มันยากว่ะมันสู้ว่ะ บักนี้มันสู้แฮงเหรอ มามันสู้ว่ะสู้คืนว่ะ หึ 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 อยู่ไปไส เรียบร้อยมึง ว่าแล้วว่าแล้ว เฮาอีเอิ้นสานี่ว่าสาพ่อใหญ่กำนันเด้อแบง
ไม่ใช่
โอเคโอเคสาพ่อใหญ่กำนันนะเพราะว่า คนคุมหัวล้านนะ เจ้าของสาเพิ่นหัวล้านนะคือยังพ่อใหญ่กำนันเนาะ ซีด หรือแบ่งมือเฮาซีดบักยาวอ่ะ
สิคือหยังวะ
ฟาดเบ็ดไหม อะไรโยนเบ็ดเหรอเรียกว่าอะไรอะ ซีดเบ็ดไหมเอาผมอยากก็ว่าซีดคนอีสานแถวนี่ โอ้ ซีดเบ็ดนะ
เอาแม่นบ่
อีด
เอา
อู้ย
สาลาย
เมียง บ่เมียงบ่เมียงเพราะฉะนั้นเรารับซื้ออยู่ โอ้ซีดเบ็ดลงหัวพ่อใหญ่ล้านล้านนี่นะ แบ่งหูบ่เป็นหยังหัวเราคือล้าน
เพราะว่าหัวเราล้าน
บ่แม่นแต่กี้หัวเราบ่ได้ล้านดิ
เรากินเงินรัฐบาลหลาย
โอ้ ไอ้เหี้ย บ่แม่นดิอ๋อข้าจะโซแม่งกูเลยบ่ได้ครับ บ่แม่นบ่แม่นก็คือว่าคนมาซีดเบ็ดเนาะบัดนี้หย่อนเหยื่อลงไปมันไปข้องผมเลานะบัดนี้ก็ดึงดู๋ต่อดู๋บัดนี้หัวเลาก็เลยล้าน
เลาคือบ่ใส่วิก
ฮะ
เลาคือบ่ใส่วิก
เลาใส่บ่ได้เพราะว่าหัวเลามันบุ่มหลายโพด มันแผลหลายนะติดกาวไปแล้วแผลมันถลอกนะ นั่นๆแบงค์อย่าไปโยนใกล้หัวเลาติล่ะ
เลาก็บอกเลาอย่าเอาหัวมาตำรถ ระวังหัวเจ้าของตั่ว
คือดอกโอ้ยได้ยางรถอีกแล้ว
เอ้า
<laughs> กูจะไปประกอบรถขี่เลยได้ดิ
อีกสองอันให้มันครบสี่ล้อ
<laughs> แจ๋ว ไปนำกันเด้อ มาแล้วแบงค์
ปลาบัว
อุ้ย ตั้งชื่อให้มันนะบักนี้นะ
อย่าแฟดว่าจั่งซี้มันแล่นเร็ว
บ่ชื่อมันบ่เท่ว่ะ
บักแล่นหัน
บักกิรอบ่
กินกิน
บักกินบ่บักกินเออบักกินบักกินคือ
แล่นกินกินนะ
เออบักกินบักกิน บักกินนี่บ่ค่อยอยากพ้อเลยกูได้เบ็ดใหม่มาแล้วมึงว่ากินมึงว่ะ แม่งกวนตีนเนาะลบเบ็ดโคตรดีอ่ะ <laughs> อยู่ซื่อๆจินอยู่ซื่อๆ มันใกล้จบแล้วจินใกล้จบแล้ว นั่นว้าบักกิน ปั๊บเปลี่ยนเลนมาฝั่งนี้ สวยไป ไปละ ขายปลาละใหญ่พร้อมนะ อุ้ย
เห็นคำว่าพ่อค้าบ่
เห็นแล้วเห็นแล้วขายแม่งเบิดทุกแนวเลยอยู่นี่ เรียบร้อยเฮ้ย8,500 8,500สวย ได้ คนดูเดี๋ยวสิตัดมาให้เบิ่งอีกเด้อเดี๋ยวไปตกปลาจักหน่อยก่อน นี่ก็สิพาเซียนแบงค์นะไปซื้อเบ็ดใหม่คันเบ็ดเก่ามันบ่ดีแล้วไป ไปเลยเรา บ่ได้พาเขาไปเดะเขาพาไป อยู่ไสนี่พ่อค้า
อยู่เกาะ ซันสตอร์
หึ ผู้ลาวท่านางเพิ่น เซียนแบงค์ขับเรือ ภาพสวย ภาพสวย ภาพสวยนะ ภาพสวยนะ ไปใส่นะ เอ้า ปล่อยเขาเองสิ ยัง แบงค์
ฮะ
คือปล่อยเขาไว้กลางทะเลจั่งซี้เพื่อน กูตายน้ำดิ กูตายน้ำดิ แม่งนี่ ซื้อแต่เบ็ดบ่ห่วงหมู่เลย ใส่นี่
นี่อยู่นี่
ไปใส่นั่น ไปใส่น่ะ
ไปหาพ่อค้า
เอาแล้วมึงมาหยังอยู่นี่
เฮาหาบ่เห็นเฮาบ่ได้เห็น
โอ้ มันเซียนอีหลีบ่นี่ นี่ติพ่อค้าขายเบ็ดเนี่ย
110,000เนี่ย
บ่ เนี่ยเดี๋ยวบักยิ้มโฉงเหลืองอยู่เนี่ย เอาหัวเหลี่ยมบ่วะ แม่งหัวมันเหลี่ยมวะ แม่งเบิ่งหัวเหลี่ยมเอา
ซื้อแล้วเฮาซื้อแล้ว
ใส่เบิ่งเบ็ดใหม่กันน่ะ คันเบ็ดใหม่น่ะ ใส่ เนี่ย อิหยังคือบ่มีลวดลายเลย โอ้ เปลี่ยนสีพร้อมอ่ะ เบิ่ง ไป ไปลองเบ็ดใหม่กันน่ะ เฮ้ย มีแสงพร้อมว่ะ
บ่มีลวดลายเบิ่งเนาะเร็วๆ
จีด ตั้งรวยเนาะ โอนมาให้กูใช้แหน่นะเงินน่ะ ได้ข่าวมาส่งกันได้นะ
มันส่งให้กันได้แต่ว่าเราต้องเวล15ก่อน
โอ้ เสียใจว่ะ ไป กลับไป
คันบ่ได้15ก็นี่บ่ได้
เดี๋ยวคันเวล15แล้วไถเงินเลยล่ะ
เงินมันให้กันบ่ได้
เอ้า หลุด โอ้ แม่งอยู่ไสอะ ขอปลาแล้ว
อยู่ทะเล
ขอปลาแล้ว ขอปลาไปขาย
เอ็นชาร์จเบ็ดครับ
เอาบ่ได้ไปตกติ ไปเอ็นชาร์จอีกติ
แม่น
เสียเงินบ่เอ็นชาร์จ
ก็เสียเงินอยู่คันเราบ่มีหิน
ไปไส
ไปเอ็นชาร์จเบ็ดจั่งว่า
เดี๋ยว ท่าคราวหนึ่ง เราซิดโตใหญ่ก่อน
ซีด
เขาเอิ้นซิดเบ็ดเดะล่ะ เขาเอิ้นว่าหยังกัน
ซีดมัน
คนบ้านเดียวกันบ่นี่ เขาบ่ได้เอิ้นซิด เขาเอิ้นหยังนี่ คนบ้านเดียวกันบ่นี่ นั่น กลัวแล้ว ฉลาม ไป ซิดได้ฉลาม เขาเอิ้นว่าหยังแม่ง เขาเอิ้นว่าหยัง คอมเมนต์แหน่เด้อคนดูว่าเอิ้นว่าหยังอะ บ้านไผเอิ้นว่าจั่งใด บ้านผมเอิ้นว่าซิดเบ็ด แบงค์มึงเอิ้นว่าหยังแบงค์ อ๋อ มันมีสูตรนะ ไปไสล่ะบัดนี้
อยู่ข้างหลัง
ใช่บ่ อ๋อ ไป นี่นะ ขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวนี่ ภาพของหาดนี่ก็สวยงาม
เอ็นชาร์
เออนี่ก็คือสิมาซื้อหินก่อนนะ มีการเป็นงานเด้ใส่เบิ่งกันน่ะบักขายหินน่ะ โอ้ ไม่เหมียวบ่นี่ <laughs> ไม่เหมียวตัวนี้ ขอโทษครับขอโทษครับ คุยกับมีเหมียวผู้ซอยคุยกับผู้ซอยก่อนคุยกับผู้ซอย เอาแบงมาเล่นน้ำกูแบง เร็วเร็วเร็วคุยเลยพาไปคุยกับ หลังจากที่เขาคุยกับผู้ซอยแล้วนะเขาถือหินมาเดี๋ยวโซ่กันหน่อยหินเป็นเดโซ่แน่โซ่แน่ โซ่ก่อนโซ่ก่อน เออมีจากอันนี้มีจากอันนี้หินมีจากอัน
เจ็ดอัน
มีเจดานโอเคอันละเท่าไหร่อันละเท่าไหร่
11,000
โอ้ต่อทินน่ะ
แม่น
บาง ไปใส่บ่นี่ไปเฮียนผู้ใดนี่
ไปเอ็นชาร์
บ่ไปเฮียนผู้ใดไปเฮียนผู้ใด
ไปเยี่ยนไป
ไปหยัง ฮะ
เยี่ยนไปล้วน
ไปอุ้ยมีตอมตัว น่ะตอมไหมของหลาย มีสแกน QR พร้อมดิ เออแบบยิ่งบาร์โค้ดนะ อันนี้เราขึ้นไปเทิงปั๊บ อีนี่เด้ผู้ใดนี่
เห็นเขาว่า
ไปไสล่ะวู้บักนี้ก็นี่กับบักนี้ก็เร็วโพด เห็นแล้วเห็นแล้ว อันแม่นทางไปเอ็นซาอยู่ตินี่ขึ้นไปเฮ็ดหยังกันได้เลย บ่รู้เรื่องนี่มึงนี่
มาหลีซื่อ
ผู้ใดนี่
คุย
คุย
เสียเงิน หาการได้
เราต้องคุยบ่เราต้องคุยเนาะ
คุย
โอ้ กูเสียเงินตัวนี้
โอ้
ฉันว่าฉันสามารถใช้ลิฟต์ได้ไหม
มันก็แลกแล้วเนี่ย
เท่าไหร่400แม่ง ไอ้เหี้ยเงินกูบ่ยังเลยบัดนี้
ติวไว้
บ่น่ามานะมึงเลยแม่งนี่เสียเงินอีก
เออเขาไม่ได้
เข้าแล้ว
เห็นมุมขวามือว่ามันจะมีแท่งอิหยังบ่ กดค้าง กดค้าง
เฮาหน้าจอดำนะตอนนี้
อ๋อแสดงว่ากำลังลงมา
มาแล้วมาแล้วไปไสนี่
เห็นชัด อันนี้คือตอนเช้าเด้อ
เอออันนี้คือตอนเช้าเด้อคนดูเบิ่งไว้เด้อมันเช้าหม้องใดเห็นนี่เด้อ
แต่ว่าเราต้องเห็นชัดยามมื้อแลง
เอา
เบิ่ง
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
เห็นไหม
เบิ่งอยู่
เอาใส่เกียร์พอ
<laughs> นี่มันร้อนหมาเลย เฮ้ย เฮ้ย
แม่งเป็นหยังไงแม่งก็
เย้เอาผู้ใด เอาแล้วแบงเฮาก็ได้เอ็นซาร์แล้วชาติยังนี่ เสร็จแล้ว
เฮาสิเอนชานหาอันปลาบ่ดิ้น เฮ็ดให้ปลาบ่ดิ้นแรง
ก็คือ ปลายังก็
ปลาบ่ดิ้น คือแบบมันสิเฮ็ดให้ control ง่ายขึ้น
เวิร์ด
จับปลาได้ง่ายขึ้น
คือดีแล้ววะ เออโอเคแบ่งบัดนี้แบ่งซุ่มได้อิหยังบัดนี้
ซุมได้ เพิ่มโอกาสในการส่องแสงประกาย 2%
ส่องแสงประกายคืออิหยังอธิบาย
เฮ็ดให้ปลาแบบติดออร่าจั่งซี้ติดสถานะแบบ เฮ็ดให้ปลามีราคาขึ้น
อ๋อ
โอกาส โอกาสที่จะเฮ็ดให้ปลาส่องแสงมีราคาขึ้นปลาสิมีราคาขึ้น
อ๋อก็คือเฮ็ดให้ปลามีราคาขึ้นซื่อๆนะ
อืม
โอเคปลาเรากลับ
แม่งเอ้ยปลาหลุดเลย
เย็ดเอานี้เอานี้เอานี้เคี่ยงว่ะ ซุ่มขี้แอกนี่บ่มักแรงว่ะ บ้าน บื้อเอานี้เอาบ่มีสมาธิเอาแบง แม่งนี่แหมบ่ได้ช่วยอิหยังดีขึ้นเลยไอ้เหี้ย โอ้ไปไกลดีซุมขี้แอกนี่ เดี๋ยวมึงกูได้ปลาตัวใหญ่มากูสิถือแม่งโชว์กูได้แต่ก้อนหินเนาะสองเที่ย ก้อนหินนี่เราซื้อจักบาทวะแบง
บ่รู้ว่ะ แต่ว่าแพง
ถึง ประมาณ3,000เนาะ อย่างน้อยๆก็มีเลาล่ะว่าซื้อก้อนหินไปขายร้านอื่นบ่ซื้อเดะคันบ่แม่นร้านเลานะ ดีมันร้านเลารับซื้อทุกแนวนะ ตกหยังมาก็คิดพ้อแต่ร้านเลานะ มื้อใดอิหยังวะ อิหยังจับปลา100ตัวเพิ่นว่าเว้ยเราจับปลามา100ตัวแล้วแบง <coughs> ชิลเกิน แม่งไปขายของมาจะได้ซื้อเบ็ดใหม่บ่ รีบปิดซื้อเบ็ดใหม่จะได้ปิดคลิปนะ แม่งเกือบตายอ่ะ อือหือ โอ้ มันเลยมันเลย สวย 18 โลว่ะ ตึงๆไปตึงๆไป ไม่เอาเอาคือบ่เสกมันกลับ
เราเสกตอนที่มันไอ้นี่ครับ
เอา
เราต้องเสกตอนที่มันนิ่งๆตอนที่มันตกปลา
เอามันก็ตกอยู่เด้ละตอน
ตัวเดียว
เฮ้ยเบ็ดเดียวกันนี่หว่า เอาผู้ใดขึ้นก่อนกันเนาะ เออมันขึ้นก่อน ไปดิ เอาบักนั้นมานำบ่ มันอยู่ไสวะ คือบ่เห็นมัน อะไรมันบอกว่า not get year not get yet เย็น เออกูง่วงนอน กูขายแม่งเบิดทุกแนวที่กูมีสวยหมื่นโอ้หมื่นเดียว เอาเป็นเขาจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ละกันเด้อ <coughs> ดูปิดคลิปก่อนแบ่งมามาแบ่งมา แบ่งมามายืนมายืนข้างกันมายืนข้างกัน แบ่งมายืนข้างกันมาถือปลาโชว์ <coughs> จะปิดคลิปละ นี่มุมนี่เออ จะบังดิล่ะถือข้างหลังดิล่ะเออ ถอยไปอีก นั่นละนั่นละ พอ พอถือปลาโตใหญ่ โตใหญ่ติล่ะ โตใหญ่โอ้โหใหญ่มึงเหรอทีนี่
ปลาหายากครับ
โอเค ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นเกมตกปลาใน Roblox เนาะเป็น map Fish นะครับไปตามเล่นกันได้นะครับก็มาเล่นกับเพื่อนนะวันนี้สนุกสนุกอันนี้คือปลาอะไรเพื่อนปลาอะไรเนี่ย
ฉลามกลายพันธุ์
เย่ปลาฉลามกลายพันธุ์นะครับแล้วก็ไปตามกันได้นะเดี๋ยวถ้าใครอยากให้มี EP ต่อนะคอมเมนต์ได้เลยนะ ภารกิจเราก็ไม่สำเร็จนะครับสำหรับหาเป็ดใหม่เนาะเงินไม่พองอมและ เอาไว้แค่นี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับ Goodbye ครับผม